สังเกตนะครับประตูของกองช่างนะครับ3 คนเต็มประตู ครับเตะฝ่ายหญิงเตะได้หมดนะครับตามมาก็ได้ครับจัดไป
เอาถ่ายไม่ถ่ายรวมเหรอเมื่อกี้
เดี๋ยวรวมไม่ได้ถ่ายรวม ไม่รีบเล่นไม่รีบเล่น
ไม่รีบเล่นไม่รีบเล่นไม่รีบเล่น เอามือแบบไหนเอามือกันเลย
ไอ้นะ
กระดกไหมกระดกไหมเอากระดก
เล็งให้ดีนะครับเล็งให้ดีนะครับรักใครชอบใครก็ดึงกางเกงคนนั้น
อีกหนึ่งสอง
ใครจับไข่ชักเอ็มนะครับเอาไปเลย500
สองสาม
ห้ามใส่กระจับด้วย
สองสาม โอเค
วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะครับระหว่างกองช่างกับกองคลังนะครับกองช่างกับกองคลัง กองช่างเนี่ยตอนนี้เต็มที่แล้วนะครับคลั่ง สติแตก
เอาดีแล้วนะ
โอ้ย ตากล้องนะครับจับให้ดีๆนะครับมีภาพหลุดภาพสวยเนี่ย มีรางวัลนะครับรูปละ100ไปรับที่หัวหน้าฝ่ายการโยธา ต้องจัดชุด ทำลายสมาธิในประตูของกองทัพ กองช่างนะครับอาชีพแล้วนะครับ นักกีฬากองช่างของไทยทำประตูได้นะครับให้หอมแก้มพี่แอนกองช่างรุ่นประพันธ์นะครับรับที่ผอ.
วันนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรนะครับ ระหว่างกองช่างกับกองคลังนะครับ กองช่างกับกองคลัง
บอกว่าดีไว้นะครับความประตูถึงออกครับเปลี่ยนตัว
<laughs>
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวช่างไว้จะเปิดเพลงให้กองเชียร์นะครับ หอมแก้มใช่ไหมครับ หอมแก้มน้ำเงิน เอาบอลไม่เจอเตะข้ามเลย
ช่างได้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  เล่นครับช่างเล่นช่างเล่น ช่างได้ช่างได้ช่างได้ รถแล้วบอลรถบอล เบียมแซงพี่ป๊อปทีผมยังไม่หายเหนื่อยที
ลงเลยกรรมการอย่าลืมจับเวลาด้วยนะครับ
ยิงเลยยิงป๊อปยิงดิ เออหยอดพี่ ไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาว พี่เขียวนายประตูพี่เขียวนายประตู
ช่างเลยนะครับดึงช่างเลยครับ
เอ้ย ได้ช่าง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  ขอบอลขอบอลหน่อยขอบอลหน่อย เร็ว ไปแทงเลยวิ่ง ยิงเลย
ช่างเอ็มทำประตูไปเลยนะครับช่างเอ็ม ช่างเอ็มมารับ นะครับเมื่อกี้พี่ประหลัดบอกว่าใครจับไข่ช่างเอ็มได้ให้500ครับ
ให้ไปยานลงกันในเนี่ย
ยิงประตูมาแล้วนะครับ4-1
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าไปยิงเลย ช่างเมืองรับลูกไม่ได้นะครับเลี้ยงลูกไปแล้วนะครับ ลงมา ช่างอดช่างอดเดินนิดนึงช่างอด ออกหลังไป ตอนนี้ช่างหมึกลิ้นล่อนะครับช่างหมึกลิ้นล่อเร็ว โอ้ย โอ้ยกุ้งหลอกนะครับกุ้งหลอก ได้ได้ยกยกยก ลึกๆลึกๆ ยกยกยก ยกทำประตูที่สี่ตีเสมอให้กับกองคลัง
ยิงลูกโทษนะครับยิงลูกโทษ
ถอดเสื้อก่อนแล้วก่อนชุบ ตัวนั้นเลยนะ นะครับประตูยืนกับที่นะครับไม่ขยับขยื่นเคลื่อนที่ได้ครับ ไม่ต้องลองนะครับไม่ต้องจริงนะครับไม่ลอง ไม่ต้องลองโอ้ ก็เก่งในกับเจอแล้วเหรอ เดี๋ยวต่อเดี๋ยวพอยิงนัก
พี่ป๋องหันหลังเลยหันหลังหันหลัง
พอมาวอร์มครับ ดีมากครับดีมาก ว้าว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  ว้าวลูกที่สอง ว้าวลูก ไม่เลยใจเลย
เอาจริงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ไม่ขยับไม่ขยับไม่ขยับ
นายประตูสองท่านนะครับ
กองทัพแกดีมากนะครับแกทำประตูไม่เข้า
ไม่ขยับไม่เอา ไม่ขยับนะ
อ้าวสวยมากครับสวยมากสวยมาก กองคลังนะครับส่งตัวแทนหนึ่งท่านครับนักกีฬากองคลังน้องยุ้ย น้องยุ้ยย้ำมือหน่อยนะ เข้าประตูไปแล้ว ไม่เข้านะ ดูท่านะครับทำงานที่จริง ทีมข้างสนาม
ได้จับมือกันด้วย